สวัสดีครับลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะครับวันนี้กากาก็ได้นำเหรียญห้าบาทนะครับเอามารีวิวฝากลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็มีอยู่สองเหรียญนะครับสองปีพศนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดกับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับ วันนี้ก็จะเป็นเหรียญ ค่อนข้างจะเก่านะครับเป็นเหรียญรุ่นเก่านั่นเองนะครับมีความหนานะครับ เหรียญห้าบาทรุ่นเก่า จะมีความหนาแล้วก็มีลวดลายที่เด่นชัดนะครับที่เด่นชัดพอสมควรนะครับ วันนี้ จะเป็นอย่างไรนะครับกาก้าก็จะรีวิวนำข้อมูลฝากลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะครับ เอาละก่อนที่เราจะไปพูดคุยนะครับก่อนที่เราจะไป ในเนื้อหาสาระของเหรียญนะครับก็ขอฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องกาก้าพารวยด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆจากช่องกาก้านะครับ เอาละเราไปเหรียญแรกก่อนนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับซึ่งเป็นปีห้าหนึ่งรุ่นเก่านั่นเองนะครับ ส่วนเหรียญของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับด้านหน้านะครับเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชผินพระพักตร์ทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์ครุยภายในวงขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่เก้านะครับนี่ก็คือเหรียญรุ่นนี้นะครับ รายละเอียดนะครับข้อมูลต่างๆของเหรียญด้านหน้านะครับเราไปด้านหลังกันนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับกลางเหรียญมีพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับบริเวณขอบเหรียญวงในมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมภายในวงขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่า ประเทศไทยและปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญว่าพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับส่วนด้านล่างนะครับด้านล่าง อ่าก็จะเป็น ตัวเลขบอกราคานั่นเองนะครับก็คือเลขห้าไทยและห้าอาราบิกนะครับโดยมีข้อความว่าบาทคั่นระหว่างตัวเลขดังกล่าวนะครับของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับซึ่งผลิตออกมานะครับผลิตออกมาทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบล้านสี่แสนหกหมื่นสามพันสองร้อย เหรียญนะครับนี่ก็คือยอดการผลิตของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับห้าหนึ่งเหรียญรุ่นเก่านะครับ ซึ่งราคานะครับราคาการประเมินออกมานะครับเหรียญห้าบาทนี้นะครับก็จึงถือว่ามีราคาค่อนข้างจะสูงนะครับราคาค่อนข้างจะสูงของเหรียญแต่ละรุ่นแต่ละปีพศนะครับของเหรียญห้าบาทนะครับแต่จัดอยู่ในนะครับ ของเหรียญห้าบาทนั้นก็จะมีอยู่ไม่กี่พศนะครับที่มีราคาสูงเลยนะครับส่วนเหรียญห้าบาทปีห้าหนึ่งนะครับก็ตีราคาอยู่ประมาณแปดสิบบาทไม่เกินนะครับนี่ก็คือราคาของเหรียญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับเราไปเหรียญที่สองกันนะครับส่วนเหรียญที่สองนะครับเป็นของเหรียญห้าบาทของปีพุทธศักราช สองพันห้ ร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ส่วนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบสี่ มิลลิเมตร น้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัมนะครับ จำนวนที่ผลิตนะครับ จำนวนที่ผลิต สองร้อยห้าสิบสี่ล้านสี่แสนสามพัน เหรียญนะครับ ก็คือยอดการผลิตของเหรียญ ห้าบาทของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ส่วนราคานะครับ ราคาที่ประเมินออกมานะครับ ราคาที่ประเมินออกมาของเหรียญ ยู เอ็น ซี นั้น ราคาก็อยู่ที่ไม่เกิน สี่สิบ บาทนะครับ ส่วนตัวที่มีราคาเกือบหมื่นนั้นก็คือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ ราคา เจ็ดพัน นะครับ ส่วนราคา ของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ก็ราคาอยู่ไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ส่วนอื่นๆนะครับ อื่นๆก็ราคาตั้งแต่ สี่สิบ บาท ไปจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ นั่นก็คือ ปีพศอื่นนะครับ เอาแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้กาก้าพารวยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ